จากนะครับกระแสข่าวที่มีข่าวออกมานะครับว่ามีคนของสภาทนายฟาร์มนะครับออกมาเรื่องของการวิ่งเต้นเรื่องบ่อนที่สมุทรปราการนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ทำให้ร้อนไปถึงสภาทนายฟาร์มนะครับสภาทนายฟาร์มเพราะว่าแน่นอนครับว่าคนที่เปิดเผยเรื่องนี้เรื่องของบ่อนนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็เป็นคุณทนายเดชาที่ออกมาโปรดโปงที่ว่าเอ้ยมีบ่อนหรือเปล่ามีอะไรก็มีการตรวจสอบกันไปนะครับแล้วก็มีทนายตั้มเองเนี่ยก็ออกมาปูดเรื่องของคณะกรรมการนะครับเรื่องของคณะกรรมการเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าก็คือเป็นการตั้งคำถามนะครับตั้งคำถามแต่การตั้งคำถามของทนายก็อย่างที่บอกว่าทนายอ่า อ่าทนายตั้มเองนะครับก็เป็นคนที่โอ้โหคนให้ความรู้จักอยู่แล้วแล้วก็พอทนายตั้มตั้งคำถามมาเนี่ยมันก็ต้องสะเทือนไปอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติซึ่งล่าสุดนี้นะครับสภาทนายฟาร์มก็ไม่ได้นิ่งนะครับสภาทนายฟาร์มก็ไม่ได้นิ่งก็มีการโต้กลับเลยนะครับว่าอย่างนี้ครับสภาทนายฟาร์มนะครับสภาทนายฟาร์มโต้ทนายตั้มปมปูดนะครับกรรมการวิ่งเต้นบ่อนพนันสมุทรปราการก็คือมันมีคลิปเสียงซึ่งคลิปเสียงนั้นนะก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเป็นกลางก่อนแต่ก็อย่างที่บอกว่าคนเอามาเปิดก็คือทนายเดชาเองนะครับก็ไม่ได้บอกนะครับไม่ได้ยืนยันนะครับว่าคนบุคคลคนนั้นเป็นคนที่เขาพูดจริงเพราะคนที่พูดอาจจะ กล่าวหาก็ได้อาจจะแอบอ้างก็ได้อาจจะอะไรก็ได้นะครับแต่เพราะทนายเดชาเองก็ไม่ได้ยืนยันทนายตั้มเองก็ไม่ได้ยืนยันไม่มีใครยืนยันแต่เพียงแค่เอามาเปิดว่าเอ๊ะมันมีเหตุการณ์แบบนี้นะมันมีการเจรจาต่อรองแบบนี้นะแล้วก็มีการเอ่ยชื่อของคนนั้นคนนี้คนนี้นะแต่ก็ไม่ได้ เจาะจงระบุหรือยืนยันว่าใช่นะครับก็ต้องทำการตรวจสอบกันไปซึ่งเรื่องนี้แน่นอนครับก็ต้องร้อนไปถึงสภาทนายฟาร์มอยู่แล้วนะครับ เลขาสภาทนายฟาร์มแถลงแล้วหลังทนายตั้มปูดนะครับกรรมการสภาทนายฟาร์มวิ่งเต้นบ่อนพนันสมุทรปราการเปิดชื่อยี่สิบสามกรรมการบริหารไร้ชื่อบุคคลที่อ้างก็คือสภาทนายฟาร์มเนี่ยแน่นอนครับว่ามีการไอคนนั้นมาอ้างก็คืออย่างที่ผมบอกว่าการที่มีคนโทรศัพท์เข้ามาแล้วเรายังไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นใครเป็นเสียงไงเขาอาจจะใช้วิธีการก็คือหนึ่งอ้างก็ได้หรือใช้วิธีโกหกก็ได้อะไรก็ได้ได้สารพัดหรืออาจจะเป็นตัวจริงก็ได้เราก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นแค่คลิปคลิปเสียงพูดถูกต้องไหมสุดท้ายแล้วเราไม่รู้ว่าปลายสายอ่ะเป็นคนคนนั้นจริงหรือเปล่าถ้าไม่มีหลักฐานอะไรเงี้ยเราก็จะไปบอกว่าเอ้ยไปยืนยันไม่ได้ว่าเอ้ยเป็นคนคนนั้นจริงอะไรเป็นงั้นงั้นจริงนะครับวันที่หกกุมภาพันธ์สองห้าหกหกนะครับสภาทนายฟาร์มในพระบรมราชาอุปถัมภ์โดยนายสุนทรพยัคฆ์เลขาธิการสภาทนายฟาร์มได้ออกแถลงการฟาร์มว่าตามที่ปรากฏข้อเท็จจริงผ่านข่าวสื่อออนไลน์ว่ากรมกรรมการสภาทนายฟาร์มยุคด็อกเตอร์วิเชียรชุบไทยสงฆ์วิ่งเต้นบ่อนพนันสมุทรปราการทั้งนี้สภาทนายฟาร์ม ในพระบรมราชาอุปถัมภ์ ราชูอุปถัมภ์นะครับอ่าขอเรียนชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ได้เป็นความจริงจากการตรวจสอบไม่พบบุคคลที่มีชื่อตามข่าวเป็นกรรมการบริหารสภาทนายฟาร์มยุคดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์แต่อย่างใดก็คือว่าทางสภาทนายฟาร์มยืนยันว่าจากชื่อที่ปรากฏนะครับที่ปรากฏที่ว่ามีคลิปแล้วก็อ้างว่าชื่อเขาเป็นเขาชื่อนี้ชื่อนี้อะไรเงี้ยไม่ได้ปรากฏหรือชื่อที่ปรากฏอยู่ตามสื่อตอนนี้ไม่ได้ปรากฏเป็นคณะกรรมการนะครับไม่ได้ปรากฏเป็นกรรมการบริหารของสภาทนายฟาร์มในยุคของดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์แต่อาจจะเป็นยุคก่อนหน้านั้นหรือเปล่าอะไรอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าเขาบอกจะเพียงแค่นี้ข่าวมีแค่นี้นะครับโดยก่อนหน้านี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์รูปพร้อมข้อความระบุว่า จิ๊บอายแล้วประเทศไทย เห็นข่าวกรรมการสภาทนายฟาร์มยุคดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์วิ่งเต้นบ่อนพนันสมุทรปราการแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจเฮ้อ หลังข้อความดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ไปทำให้มีผู้คนสนใจต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โอ้ถ้าบอกว่ายืนยันว่า เห็นข่าวกรรมการสภาอ๋อ ทนายตั้มบอกว่าเขาเห็นข่าวไงเขาก็เห็นตามข่าวเขาเห็นตามข่าวซึ่งไม่รู้เขาก็ไม่ได้ยืนยันว่าใช่หรือไม่ใช่แต่เห็นตามข่าวก็ข่าวมันออกมาแบบนี้ก็เห็นตามข่าวก็ว่ากันไปนะครับซึ่งในกลุ่มไลน์โซเชียลได้มีการเผยแพร่คลิปเสียงคนที่อ้างว่าเป็นกรรมการสภาทนายความที่เกี่ยวข้องกับงานตีกอล์ฟนะครับไอ้กับงานกีฬากอล์ฟนะสนทนากับทนายความชื่อดังรายหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับประเด็นการขอไม่ให้ร้องเรียนเรื่องของบ่อนนะครับก็คือก็ ทนายฟาร์มนะครับก็มีการโทรหาทนายแล้วก็ขอว่าเฮ้ยอย่าเปิดโผงนะอย่าเปิดเผยนะมีอะไรเคลียร์กันได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการเอ่ยอ้างชื่อของบุคคลคนหนึ่งนะครับขึ้นมาซึ่งแน่นอนครับสภาทนายฟาร์มบอกว่าไม่มีบุคคลนี้นะครับที่เป็นกรรมการบริหารสภาทนายฟาร์มณยุคนี้นะผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการตรวจสอบรายชื่อคณะกรรมการสภาทนายฟาร์มพบว่าไม่ปรากฏชื่อบุคคลที่อ้างว่าเป็นกรรมการสภาทนายฟาร์ม ตามคลิปนะครับตามที่นายสิทธาระบุว่าเป็น กรรมการสภาทนายฟาร์มแต่อย่างใด ครับแต่อย่างใด สำหรับรายชื่อคณะกรรมการนะครับสภาทนายฟาร์มปี สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกแปด นะครับก็คือตั้งแต่ปี สองห้าสองห้า ถึง สองห้าหกแปด เนี่ยก็ประกอบไปด้วยหนึ่งเนี่ยก็คือดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความ สอง นายสมพรดำพิกอุปนายกฝ่ายช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย สาม นายสัญญาพัชระ พัชระนะครับนายนายสัญญาพัชระสามารถนะครับ อุปนายกฝ่ายปฏิบัติการ สี่ ดรวิรัตพัฒน์ เวททาริธิธรอุปนายกฝ่ายวิชาการ ห้า นายสมพงษ์จูตันส่วนนะครับอุปนายกฝ่ายนโยบายและแผนงาน หก นายสงครามสกุลพามอุปนายกฝ่ายบริหาร เจ็ด นายสุชาติชมกุลอุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษ แปด นางสาวสรินทร์เหลือง วัฒน วนิชนะครับอุปนายกฝ่ายต่างประเทศ เก้า นายไพบูลย์แย้มเอมอุปนายกฝ่ายสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ สิบ นายวีรศักดิ์โชติวานิชอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศ สิบเอ็ด นายสุนทรพยัคฆ์เลขาธิการและกรรมการประชาสัมพันธ์อ่าเลขาธิการและกรรมการประชาสัมพันธ์ สิบสอง นายชัยวัฒน์บุญเกื้อ นายทะเบียนนะครับ สิบสาม นายสถิตเจียมกมลเหรัญยิก สิบสี่ ดรชัยชีพชะโลปถัมภ์กรรมการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย สิบห้า นายฉัตรประพลแย้มเพชรศรีนะครับกรรมการบริหารภาคที่หนึ่ง สิบหก นายชวลิตขวัญแก้วกรรมการบริหารภาคที่สอง สิบเจ็ด นายวีรศักดิ์บุญเพิงกรรมการบริหารภาคที่สาม สิบแปด นายพิเชษฐ์คูหาทองกรรมการบริหารภาคที่สี่ สิบเก้า นายพรศักดิ์สังสังวานกรรมการบริหารภาคที่ห้า ยี่สิบ นายสาโรจน์จันสิริกรรมการบริหารภาคที่หก ยี่สิบเอ็ด นายอัตพรอัมพวากรรมการบริหารภาคที่เจ็ด ยี่สิบสอง นายยุทธนา นายยุทธนานะครับเนติสุภชีวินกรรมการบริหารภาคที่แปดและ ยี่สิบสาม นายโอรานกุลวิชิตนะครับกุลวิจิตรกรรมการบริหาร ภาคเก้านะครับอ่าถ้าตามรายชื่อนี้ทั้งหมดเนี่ยแน่นอนครับว่าไม่มีชื่อของบุคคลที่กล่าวอ้างว่าเป็นกรรมการสภาทนายฟาร์มในยุคนี้ นะครับตามเอกสารอันนี้คือชื่อของยี่สิบสามคนเนี่ยไม่มีชื่อคนนี้ปรากฏอยู่แต่ก็อย่างที่บอกว่าบุคคลคนนั้นเป็นใคร เป็นทนายฟาร์มอาวุโสจริงไหมหรือเป็นกรรมการแต่อยู่ในชุดก่อนหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ก็คงจะต้องไปสืบดูอีกทีหนึ่งว่าแต่การที่ยืนยันออกมาแล้วนะครับในเมื่อสภาทนายฟาร์มออกมายืนยันแล้วว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ คณะกรรมการบริหารสภาทนายฟาร์ม ยุคนี้นะครับก็ตั้งแต่ปี สองห้าหกห้า จนถึง สองห้าหกแปด เนี่ยไม่มีบุคคลนี้อยู่แต่ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นเราก็ต้องไปดูอีกทีเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้บอกนะครับว่า อะมีคนบุคคลนี้เป็นกรรมการบริหารหรือเปล่าอาอาจจะมีกรรมการบริหารก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับแต่การที่มีข่าวออกมาว่านะครับบุคคลเนี่ยนะครับบุคคลที่วิ่งเต้นนะครับที่วิ่งเต้นให้อ่าทำการ เจรจาเรื่องรับวิ่งเต้นบ่อนเนี่ยนะครับอ่าเป็นนะครับตามข่าวนะครับต้องบอกว่าเห็นข่าวตามข่าวเนี่ยบอกว่าเป็นกรรมการสภาทนายฟาร์มยุคนะครับดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์ก็คือยุคที่พศสองห้าหกห้าถึงสองห้าหกห้าหกแปดเนี่ยก็คือยุคของดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์รับวิ่งเต้นบ่อนนะครับแต่จริงๆแล้วพอปรากฏรายชื่อมาก็ไม่มีอันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายซึ่งแน่นอนครับว่า ทาง ทนายตั้มเองก็อาจจะเอาเรื่องของข่าวนะครับที่ออกมาเนี่ยและเอามาโพสต์ซึ่งแน่นอนครับว่าทนายตั้มเองเมื่อโพสต์ลงไปนะเป็นคนที่มีคนติดตามมีคนที่รู้จักเยอะก็ทำให้สะเทือนอยู่แล้วทำให้คนเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแต่แน่นอนครับว่าเมื่อสภาทนายความออกมาชี้แจงแบบนี้และเปิดรายชื่อทั้งหมดก็ทำให้ประชาชนทุกคนได้ทราบว่าจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ที่แน่ๆก็ต้องสืบต่อว่าคนนะครับคลิปเสียงที่คุยกับทนาย ที่คุยกับทนายดังอ่ะเป็นกรรมการนะครับสภาทนายฟาร์มยุคไหนแน่แล้วเป็นทนายฟาร์มหรือเปล่าและเป็นกรรมการจริงหรือเปล่าหรือแค่มาแอบอ้างหรือเป็นใครนะครับเพราะตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าแน่นอนครับการจับบ่อนหรือการเปิดโปงอะไรเนี่ย ต้องมีคนอยากจะเคลียร์เพราะไม่อยากให้โดนเปิดโปงแน่นอน มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ